สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee พี่น้องฮู้บ่ว่าเป็นหยังคือใส่แมสพี่น้อง <laughs> ปรากฏว่าลูกสาวติดโควิดพี่น้องเพิ่นคิดจั่งใดบู๊เมื่อคืนว่าตรวจโควิดพะนะว่าตรวจ2รอบขึ้นทั้ง2รอบ2ขีดพี่น้องแต่ว่ายังบ่แน่ใจเพราะว่าเห็นหมอเพิ่นไลฟ์สดแล้วก็เพิ่นบอกว่าอาการไข้ซื่อๆอาการหวัดซื่อๆตรวจแล้วก็ขึ้น2ขีดคือกันนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิพาลูกสาวไปอนามัยพี่น้องไปตรวจอีกเที่ยนึงตรวจเพื่อความแน่ใจว่าติดบ่ถ้าติดก็สิได้รักษาหรือเพิ่นสิส่งตัวไปโรงพยาบาลบุพี่น้องแต่ว่าคนอยู่ในบ้านทั้งเบิด7คนรวมลูกสาวให้ลูกสาวนอนข้างนอกพี่น้อง <laughs> ให้ลูกสาวกางเต็นท์นอนข้างนอก6คนตอนนี้ก็เครื่องผีเครื่องคนพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าสิติดหรือเปล่าเพราะว่าตรวจเมื่อคืนก็บ่ติดมีแต่ลูกสาวติดผู้เดียวตรวจ2รอบก็ติด2รอบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้เมียพาลูกสาวไปอนามัยตรวจอีกรอบว่าผลออกมาสิเป็นแบบใดเดี๋ยวเฮามาอัปเดตข่าวให้ฟังอีกเด้อครับผม นี่พี่น้องสถานที่กักตัวของลูกสาวพี่น้อง <laughs> นี่หน้าบ้าน นี่หน้าบ้านย่างเข้ามาก็นี่ ถูกไล่ลงมานอนข้างล่างพี่น้อง <laughs> นี่กางเต็นท์ให้นอนข้างล่าง นี่กางเต็นท์นอนข้างล่างพุ่นนะ สู้ๆสู้สู้สู้ไหม <laughs> นี่ไล่ลงมานอนข้างล่างเพิ่นคิดจังไดบุไปตรวจโควิดเมื่อคืนขึ้น2ขีดทั้ง2รอบ เดี๋ยวมื้อนี้เมียผม สิพาไปตรวจอนามัย เดี๋ยวเฮามาติดตามอัปเดตเบิ่งพี่น้องว่าสิขึ้นจั่งใด ว่าสิเป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นบอกว่ามีอาการตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้ว 2-3 มื้อเพิ่นว่าปวดหัวแล้วก็เจ็บคอพอเจ็บคอแล้วก็ไอ พอไอแล้วก็มีไข้ ขึ้นมา เดี๋ยวไปตรวจอนามัยอีกรอบมันอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าลูกชาย บักแฝดกับลูกอันเครื่องพีเครื่องคนตอนนี้ผู้หนึ่ง นี่พี่น้องบักแฝดอีกผู้หนึ่ง อันนี้ น้องภูหรือพี่ภูบักอ้วนนะพี่น้อง เป็นไข้มื้อวาน เป็นไข้ตั้งแต่มื้อคืนแล้ว มื้อคืนก่อนมื้อวานล่ะพี่น้อง มื้อวานตอนกลางคืน อันนี้ก็บ่ทันได้ฮู้ว่า สิเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะว่าบ่ทันได้มีแนวมาตรวจเพราะว่ามีแต่แนวมาแย่ดังพี่น้อง มาแย่ดังซื่อๆอันนี้ก็เลยบ่ได้แย่เพราะว่าเดี๋ยวตน ลูกชายต้องไปซื้อแนวมาตรวจตรวจน้ำลายเอาพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ตรวจว่าสิเป็นหรือบ่เป็นเพราะว่าบ่ทันได้ออกไปซื้ออยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ว่าทั้งพี่ ทั้งน้องทั้งลูกสาวนะพี่น้อง ทั้งลูกสาวทั้งลูกชายนี่ สิติดบ่พี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกเที่ยครับผม นี่ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นว่าข้างใน ไปแล้วไปตรวจอนามัยนี่ไปแล้วพี่น้องไปอนามัย ไปแล้วพี่น้องลูกสาวไปอนามัยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาถาลุ้นกันนะครับผมว่าอนามัยไปตรวจอีกรอบนึงมันสิติดบ่พี่น้องเพราะว่าตรวจอยู่บ้าน2รอบก็ติด2รอบขึ้น2ขีด2รอบ แต่ว่าไปตรวจอนามัย ของอยู่อนามัยเขาก็สิตรวจแบบเฉพาะโควิดละมั้งพี่น้องเดี๋ยวเราถาลุ้นกันครับผมว่าไปตรวจอนามัยมันสิติดบ่พี่น้อง <laughs> ครับผมพี่น้องตอนนี้ลูกสาวก็กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจากหลังที่ไป อนามัยมาพี่น้อง เพราะว่าอนามัยเพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่ตรวจให้อะพี่น้องเพราะว่าเฮามีเครื่องตรวจไปยืนยัน เฮามีเครื่องตรวจไปให้หมออยู่อนามัยเขาเบิ่งมันก็ขึ้น2ขีดทั้ง2อันละพี่น้อง หมอเพิ่นก็เลยบ่ได้ตรวจให้ใหม่เพราะว่าเพิ่น บอกว่ามีแนวมาตรวจมีแนวมายืนยันแล้วว่า2ขีดนะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ยามา มียาอิหยังแหน่บุเดี๋ยวสิไปถามลูก นี่พี่น้องตอนนี้ก็กลับมาเพิ่นบอกว่าให้กักตัวอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง กักตัวรักษาตัวอยู่บ้านเพิ่นเอายาให้ มียาอะไรบ้าง ยาแก้ไอ ยาลดน้ำมูก ยาลดไข้ แล้วก็เกลือแร่ให้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้องไปอนามัยมา เดี๋ยวถาเบิ่ง น้องผู้ เพราะว่าตอนนี้แม่เพิ่นไปซื้อแนวตรวจ โควิดตรวจน้ำลายมาให้ เดี๋ยวเรามาถาลุ้นกันว่าน้องผู้สิเป็นบ่พี่น้อง นี่ลูกสาวได้กักตัวอยู่ข้างนอกนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราถาเบิ่งบักอ้วนพี่น้องบักอ้วนบักน้องผู้บักพี่ผู้ล่ะพี่ภูสุคลิปล่ะเดี๋ยวเราไปถาเบิ่งกันครับว่าสิรอดหรือบ่รอด
หวานไรตัวน้อย
นี่พี่น้องได้มาแล้ว เครื่องตรวจน้ำลายแต่ว่าตรวจให้บักตัวน้อยบักตัวน้อยบักตัวน้อยรอดพี่น้องบักตัวน้อย นี่ บักจ้อยรอด เหลือไอ้อ้วน นี่เครื่องตรวจน้ำลาย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าสิรอดหรือบ่รอดพี่น้อง
เขียนชื่อไว้เกินนะเกิน เกินเกิน
เอาครับ
หากทุย
ทำงี้ ขับออกมาแล้วเร็ว
ครับ เอาที่คำก่อน
มือมันไม่ออกเลย มีน้ำลายยัง
มีน้ำลายยัง น้ำลาย
<laughs> เห็นว่าเป็น
เอาน้ำลายดิ ถุยออกมา
ทำเหมือนน้องอะนะ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เออ
ถุยน้ำลายออกมา
ใส่ในถ้วย
ถุยออกมา
เออ
ให้ได้อย่างนี้สิลูกชาย ลุ้นนะ
ตัด
อย่าเป็นนะไอ้แฝดนะ
นี่ เอามาลุ้นกันพี่น้อง
จุ่มแล้วนะ
จุ่มเลย
ของไอ้ตัวน้อยขึ้นตัวเดียวนี่
เดี๋ยวเขามาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้ยเลยทีแล้วเลยทีแล้ว
กำลังวิ่ง
รอดแล้วลูก ลูกรอดแล้ว
บอกอ้วนรอดพี่น้อง ไอ้อ้วนไม่ได้เป็นโควิด
ไหนอะ
นี่ไงเลยที
ในขีดอะ
ยังไม่มีไงก็ไม่มีก็คือไม่เป็นไง
ของไอ้ตัวน้อยยังขึ้นไงนี่
ขึ้นซีไงมันต้องไปขึ้นซี
ไม่ยังไม่เห็นขีดไอ้ตัวน้อย
เดี๋ยวนี่ไงขีดขึ้นแล้วนี่ไงซี
เปิดไฟสิ
เห็นแล้วนี่ไง ถ้าไกลๆเห็นอยู่
โอเคครับผม
เดี๋ยวให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มก่อน
สรุปว่า ทั้งบ้านมีลูกสาวเป็นอยู่ผู้เดียว บอกอ้วนบ่เป็น อีอีทไม่เป็น
อืม
แม่ไม่เป็น บักตัวน้อยบ่เป็นแล้วก็ผมบักหำอาร์ตบ่เป็นพี่น้อง เบิดบ้านมีแต่ลูกสาวติดอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ก็จังไดสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่น้องภูน้องภู
เพื่อให้กำลังใจบักหำอาร์ตในมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อครับผม
อ้วน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่